กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Benzzz Stctns อีกแล้วนะครับ วันนี้เบนซ์จะพามาชมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่ หนึ่งในอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ นั่นก็คือ ภูกระแตนะครับ ภูกระแตนะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลโนนกลางนะครับ เป็นเกาะนะครับกลาง ลำเขื่อนนะครับเขื่อนสิรินธรนะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะไป ฝั่งที่เป็นเกาะได้นะครับในช่วงที่น้ำลดนะครับช่วง กุมภามีนาเมษานะครับช่วงหน้าร้อนนะพี่น้องครับสามารถที่จะ ขับรถนะครับเส้นทางตรงนี้เลยนะครับเส้นทางที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นเส้นทางที่จะไป สู่เกาะภูกระแตได้เลยนะครับแต่ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำเยอะนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะไปภูกระแตได้นะครับนอกจาก จะขี่เรือไปนั่นเองนะครับ ข้างในเกาะนี่ก็จะมีวัดด้วยนะครับเป็นสถานที่ที่เราจะไปสักการะ หลวงพ่อด้วยนะครับ นอกจากวิววัดวิว บรรยากาศน้ำเขื่อนแล้วนะครับ ก็ยังมีวิวภูเขานะครับจะสังเกตได้ว่ามีภูเขาอยู่ฝั่ง โน้นนะครับไกลๆโน้นก็จะมีวิวภูเขานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเขื่อนสิรินธร ทางวัดภูพร้าวนะครับ นี่สุดยอดมากๆเลย Amazing พิบูลมังสาหารอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมจะแพนกล้อง รอบๆบริเวณ ภูกระแตเลยนะครับเพื่อที่จะได้เห็นบรรยากาศความสวยงาม ของลำน้ำรวมถึงภูเขานะครับ แน่นอนครับภูเขา ล้อมรอบเลยนะครับถ้าเราไปจุดภูกระแต เราก็จะเห็นภูเขาฝั่งนู้นได้ใกล้ๆนะครับสามารถมาตั้งแคมปิ้ง สามารถกางเต็นท์หรือว่า ลงเล่นน้ำได้อย่าง สบายสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับก็มีวิถีชีวิตด้วยนะครับของ ชุมชนชาวประมง ริมเขื่อนนะครับ เบ้นเองก็มีโอกาสที่จะมา บ้านคุณป้านะครับคุณป้าก็อยู่บริเวณแถวๆนี้พอดีนะครับ ก็เลยแวะมาถ่ายวิวบรรยากาศตรงนี้สักหน่อยนะครับ ว้าวนี่ครับภูกระแตของเรานะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะช่วง เมษานะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของอำเภอพิบูลมังสาหารเลยนะครับ พี่น้องต่างจังหวัดนะครับ ฝากบรรยากาศภูกระแตนะครับ มาเยือนมาสัมผัส บ้างนะครับ บ้านของเบนเองเด้อพี่น้องครับ สุดยอดบรรยากาศครับ ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้พอประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ